กลับสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ True Insider ครับ เมื่อวานเราได้นำเสนอไปแล้วนะครับว่าในยุค เก้าสิบ นั้นมีหนุ่มๆ คนไหนบ้างที่เข้าข่ายเซ็กซี่ติดตาสาวๆ นะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในยุค สองพัน จะมีใครบ้างเชิญขยายเลยครับ
หลังจากเมื่อวานนี้รายการ True Insider ของเราได้พาแฟนๆทุกคนไปพบกับผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลก จากการจัดอันดับของนิตยสารชื่อดังอย่าง People ในยุค เก้าสิบ กันไปแล้ว วันนี้เราจะขอพาทุกคนไปพบกับหนุ่มหล่อหุ่นแซ่บโดนใจสาวๆ ในยุคมิเลเนียม หรือว่ายุค สองพัน กันบ้างค่ะ งานนี้ต้องมาดูกันว่าแต่ละหนุ่มจะฮอตร้อนแรงเท่ายุค เก้าสิบ กันบ้างหรือเปล่า ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่พระเอกหนุ่มสายลับบรรลือโลกอย่างเพียร์ส บรอสแนนที่มากวาดคะแนนความนิยมจากแฟนคลับสาวๆจากภาพยนตร์เจมส์บอนด์ที่เขาแสดงเป็นสายลับทรงเสน่ห์ถึงสามภาคด้วยกัน และมาต่อกันที่พระเอกมากฝีมือขวัญใจแฟนๆอย่างเบน แอฟเฟล็กที่ครั้งหนึ่งเขาเคยได้รับตำแหน่งผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งณเวลานั้นเขากำลังเป็นนักแสดงที่มาแรงสุดๆจากภาพยนตร์สงครามสุดยิ่งใหญ่ Pearl Harbor ถ้าพูดถึงผู้ชายเซ็กซี่แล้วจะขาดหนุ่มคนนี้ไปได้อย่างไรคะสำหรับพระเอกหนุ่มมาสเตอร์สุดติสท์อย่างจอห์นนี่เดปด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีเซ็กแอปเพียวสูงมากมากทำให้ไม่ว่าจะรับบทอะไรก็ดูเหมือนจะถูกอกถูกใจแฟนๆทุกครั้งไป โดยเฉพาะจากเรื่อง Pirates of the Caribbean และอีกหนึ่งหนุ่มที่มีคาริสม่าขั้นทำลายล้างอีกคนต้องยกให้กับหนุ่มคนนี้จูดหล่อที่มีดวงตามหาเสน่ห์ที่สาวๆคนไหนได้จ้องมองก็มีอันต้องอ่อนระทวยกันเป็นแถว เขามีผลงานออกมาให้แฟนๆได้สะท้านหัวใจกันอยู่หลายเรื่อง ทั้ง Cold Mountain
You are all that keeps me.
และ Closer ค่ะ ทางด้านพระเอกหนุ่มหุ่นล่ำทรมานใจสาวอย่างแมทธิวแมคคอนาเฮก็ติดทำเนียบหนุ่มเซ็กซี่ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะเพราะหนุ่มคนนี้เขาก็มีผลงานภาพยนตร์มาให้แฟนๆได้ซับน้ำหมากกันเพียบ ทั้งซาฮารา และเมจิกไมค์ ต่อกันที่พระเอกหนุ่มสุดเท่แมทเดมอนที่โดนใจทั้งหนุ่มๆสาวๆจากภาพยนตร์ไตรภาคสุดมันเจสันบอร์นทั้งสามภาค มาถึงพระเอกเครางาม หุ่นแซ่บสถานสวงอย่างฮิวจ์แจ็คแมน นี่ถ้าไม่ติดทำเนียบผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกสงสัยจะมีแฟนๆไปถล่มนิตยสาร People อย่างแน่นอนค่ะ เขาฟิตหุ่นเพิ่มกล้ามเนื้ออย่างหนักเพื่อรับบทวูล์ฟเวอรีนจากภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ชื่อดังอย่าง X-Men ค่ะ มาถึงคิวหนุ่มหุ่นล่ำแฟนสวยอย่างไรอันเลโนกันบ้างพ่อหนุ่มคนนี้มาโกยเรตติ้งจากสาวๆทั่วโลก จากภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่องดัง The Proposal ต่อกันด้วยพระเอกหนุ่มเครางามแบรดลีย์คูเปอร์บอกเลยว่าแซ่บเวอร์ไม่แพ้ใครนะจ๊ะ พระหนุ่มคนนี้สำแดงพลังคาริสมาออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยมกับภาพยนตร์ The Hangover ค่ะ ทางด้านพระเอกหนุ่มมาดแมนแรงเยอะอย่างแชนนิงทาทัมที่เรียกเสียงกรี๊ดกราดจากแฟนๆได้อย่างมากมายมหาศาล จากลีลาท่าเต้นยั่วยวนชวนหลงไหล จาก Magic Mike ที่หนุ่มแชนของเราก็อิงมาจากชีวิตของตัวเองเลยล่ะค่ะ เพราะตัวเขาเองเคยเป็นนักเต้นระบำเปลื้องผ้า แบบในภาพยนตร์มาก่อน โอ้โห เห็นแค่เนี้ยแฟนๆยังซับน้ำหมักกันเพียบ นี่ถ้าเห็นตอนที่หนุ่มแชนเต้นเมื่อสมัยก่อน สงสัยคงได้อาการช็อกตายกันบ้างละค่ะงานเนี้ย และมาปิดท้ายกันที่นักร้องหนุ่มรูปหล่ออดัมลาวีน ที่มาแรงแซงโค้งพระเอกคนอื่นๆ จากภาพยนตร์รักโรแมนติกแห่งปีอย่าง Begin Again นอกจากนี้พ่อหนุ่มเสียงเท่ยังสะสมคะแนนความนิยมจากแฟนๆ จากการเป็นโค้ชให้กับผู้เข้าแข่งขันในรายการประกวดร้องเพลงสุดฮิตอย่าง The Voice ยู เอส ในตลอดหลายปีที่ผ่านมาอีกด้วยค่ะ แหมหล่อเท่หุ่นเลิศแถมเสียงดีอีกต่างหาก ไม่ให้แฟนๆหลงก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วค่ะ
Begin Again นี่เพลงประกอบเพราะจริงๆนะฮะทุกวันนี้ยังฟังกันอยู่บ่อยๆเลยนะครับเอาละครับแล้วนั่นก็จบลงไปนะฮะกับผู้ชายเซ็กซี่ที่สุดประจำยุค สองพัน นะครับเอาไว้เดี๋ยวจะรวบรวมมาฝากอีกนะฮะถ้ามียุคอื่นๆถ้าเรานึกได้นะครับ